ได้ซ่อนหรอมือน่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศตอนเช้าสวยๆจักหน่อยสวยๆจักหน่อย กุ๊กกุ๊กกัวๆเฮ็ดหยังเนาะอาจารย์ตายนี่เนาะ
หาเงิน
หาเงินพากันมาแต่ใส่ก่อนนี่เห็นเอารถมานี่
มาแต่หนองบอน
น้องบอน
หนองบอนพรสวรรค์
น้องบอนพรสวรรค์กุดรัง
กุดรังกุดรัง
โอ้เอากุญแจไปส่งตาตี ก็เลยได้ปลามาฝากก็เลยได้ปลามาฝากเขาสิน้อยเฮ็ดกิน
โอ้โหจะเรื่อง
โอ้โหใส่
ฮะขึ้นมาเขาอยู่
อ้าว
ยังไม่ให้กิน
นี่ไหนไหน
จังว่าเขาสิเฮ็ดจังได๋กิน
ไปเอิ้นปั๊บมากินข้าว
เออเขาสิเฮ็ดจังได๋กินปลาปลานี่อันใหญ่อู้ปลาดุกใหญ่อีพ่อเตรียมอีพ่อจอมมาฝาก
ปลาตาตีปลา
แทนที่ไปยืมมานั่นเพิ่นแล้วพุ่นน่ะหน่อไม้อีพ่อคอยฝาก
อันนี้อีพ่อพยาบาลเอามาให้
เอาไว้ฝาก
อันนี้เงินนี่ใหญ่พ่อยี่บูดฝากพ่อยี่บูด
ไปยังครับ
ห้ามบักกะจุ
โอ้
เอ๊ะ
แข็งมาน้ำ
เออ
ให้ปลากินให้ปลากิน
เฮ็ดนะกิน
เจ้าเฮ็ด
เออจังว่าเดี๋ยวกันบอกไปลงข้างล่างกัน
ลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อนติ
ได้ได้ได้ผัดผัดผัด
ได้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 
ไปพัดพี่ก็ได้
ผัดใจ
ผัดพี่ก็ได้ผมผัดนี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
ที่พัดนี่บ่
ผัดนี่ก็ได้
ผัดนี่ก็ได้ได้นี่ก็ได้เนาะ
ได้ได้
เออโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยไหน
จังว่าเอาลงมาให้ยายเฮ็ดตัวเฮาสิมีเวลาเฮ็ด
ให้น้องไปคมก็ได้
เออก็สร้างเอาลงมาซะก่อนล่ะเอามาไว้นี่เพราะว่าอีหลาก็มาอยู่
เออให้หลาย
อีหลามาอีหลามาโอเค
น้องใหม่
ขอบคุณขอบคุณอีพ่อผู้ใหญ่บ้านอีพ่อข่อยนี่ล่ะอีพ่อผู้ใหญ่บ้านอีพ่อผู้ใหญ่บ้านศิล
แม่แต่ครับ
เอาอีแม่ไหม
แม่ไม่แต่ข้าไปอยู่น้อง
โอ้หั่นล่ะสำบายคล้ายๆกันกับคล้ายๆกับอีพ่อตรงอีแม่ปีนี่ล่ะคล้ายๆเพิ่นก็ฮักแม่ลำเภากับจานตายแม่ลำเภากับจานตายก็ฮักเพิ่นคือพ่อกับแม่เจ้าของอีหลีนี่เด้
กูกูกูกลัวอยู่ข้างในว่ายายเห็นอย่างได้ให้พ่อยี่บวชเป็นผู้จัดการกันได้ป๊อบมา
ไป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 
โอ้ยลืม
ลืมหยัง
ขอบคุณพี่น้องเขา
จ้ะ
วันที่1ครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้
เดือนใหม่เดือนใหม่เดือนนี้เดือนตุลา
ตุลา
นะครับเดือนตุลานะครับ
ใครจะเป็นเศรษฐี
เริ่มต้นเดือนใหม่ศักราชใหม่ช่อง YouTube ลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อีกเดือนหนึงนะครับพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องให้เบิ่งทางในกิจกรรมมันมีอะไรทำกันนะครับพี่น้อง
โอเคนำไปเบิ่งนำไปเบิ่งนำไปเบิ่งอู้ทางพุ่นมันทีมงานนักดนตรี
มาอีหลีไหมรถคันนี้
อู้รถ
ถามซื้อแล้วเราบ่ขาย
รถไฟ
รถพญบวช
โอ้ปันชีมาเกิดปันชีมาเกิดกันว่ารถโอ้ปันชีมาเกิดปันชีมาเกิด
ถามซื้อแล้วเราเจ้าขายข่อยว่าเจ้าเฮ็ดบ่หลายถามซื้อแล้วอัน
เออ
5,000เราบ่ขาย
โอเคโอ้ทางนั้นทีมงานอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีอ่ะอีกสักครู่จักหน่อยสิได้ไปซ่อมแล้วพี่น้อง
มาหุงนี่ล่ะ มาแล้วก็ได้หุงกับนี่เลย มาแล้วก็หุงกับนี่
เอา กลับมา กลับมาทั้งปี อันนึงสิเฮ็ดหยังสินี่ เฮ็ดหยังกินเนาะนี่เนาะ จะทำอะไรกินเนาะ
ผัดปลาครับ
ผัดปลา ผัดปลา แม่นบ่ ผัด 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 เออ อิหยังเฒ่า
ปลานอกน้ำ
เอ้า
พ่อใหญ่กลับไปเก็บอีกอยู่ อันนี้ปลาจอก
ปลาจอก
เอ้า
ปลาจอก
ปลา อันพ่อ ไอ้พ่อไปได้มาเป็นนอกน้ำ
ปลานอก ปลานอกอัน
ปลาอยู่ไสแม่ อยู่ในบึงนี่ติ
ในบึง แต่ว่าน้ำมันอันเขาขุด บัดนี้ผักอีโจกมันเน่า
โอ้
บัดน้ำมันไหลลงไป ซุมนี่มันเหม็นสะเดือสะเดือไป
อันที่เราเฮ็ดปลาร้าแม่
แม่น บัดนี้สิเอามาเฮ็ดปลาแดก
ป๊าด
ขนาดสองตัว
แสดงว่าซุมอยู่ใกล้ๆ แม่นเขาเจ้าสิได้คักเนาะนี่เนาะ แสดงว่า โอ้ ปลา
เดี๋ยวหุงข้าวก่อน
โอ้ อันนี้ปลาหยังแม่ ปลา
อันนี้ปลาตอง
ปลาตองถืกหยังนี่
ปลาตอง
ตะโดนแล้วติ มันจังได๋
แม่น
โอ้ เอาไว้ในตู้เย็น
ไว้ในตู้
ว่ามันนอกนำกัน คือนอกจะว่าติดน้ำ
แม่มันหยังล่ะ แว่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  แม่
มันหยัง เอา สร้าง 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 เอา เก็บไป
ผู้ห่างต่างมี
ต่างมี จนว่าเป็นอันหยังก่อ เป็นหยังก่อ เป็นเหล้า อัน <laughs> เหล้าโท เหล้าโท เหล้าโท
ปลาจอกนี่
เอาซ้อนค่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ครับ
เขายิง เขาได้ปลาขาว บ่แม่นตัวน้อย จักว่าจักกิโล ผมยิงเอาเด้
โอ้
มันซ้ำมีปลาขาวหลงเหลือ
ว่าปลาขาว
บึงใหญ่อาทิตย์
อันบึงมาจากอัน
เอาแช่น้ำแล้วกันอย่าเพิ่งแกะมันบ่ออก
มันสิ
มาจากอันซี่
มันมา มันทางมาจังใด โอ้ มันเชื่อมต่อซีติ
แม่น เชื่อม
โอ้
มันมีคลองมา
มันมีคลองมา
น้ำมันไหลบัดนี้มันก็ขึ้นมา ปลาขาวตัวใหญ่
ลาบแซ่บขนาดนี้
ลาบแซ่บแล้ว คันแม่นเพิ่นบ่นี่เนาะ คันแม่นเพิ่นบ่
ปลาโจก
ปลาโจก
คันตัวน้อยเอิ้นปลาจอก อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่พี่น้อง
แม่น คันอยู่บ้านน่ะ คันอยู่บ้านน่ะ อยู่อุบลน่ะ
ทางอุบลน่ะ คันตัวน้อยเอิ้นปลาจอก คันตัวใหญ่เอิ้นปลาโจก
จ้ะ
คันใหญ่กว่านั้นอีกเอิ้นปลากะละมัง
ติโอ คือปลาโอ่งไปจังซั่น
ไร้สาระ
เนี่ยเขาเจ้าว่าอาจารย์ใต้ไปเล่นตลกซะ มุกเจ้านี่บ่อึด แม่นพี่น้องกันอยู่ตาราง แต่ว่าคันเอาไมค์ใส่ปากสิเป็นจั่งใดเอา เขาเอิ้นไมค์กินความคิด <laughs> เป็นจั่งใด โอ้ ไปเถิน โอ้ ติว่ามันงบบ่พอติซั่นดอก
ได้หุงข้าวทา มาจัดการเลย
ว่ามันงบบ่พอ ว่ามันงบบ่พอ อู้ อันซ่อนหลายหน่อไม้ หน่อไม้เฮ็ดจั่งใดนี่หือแม่หือ
โอ้ แม่อยากกินแกง
เออ แกงนี่ คันแกงเบิดอัน คันแกงเบิดสามหน่อนี่ กินเบิดบ้านก็บ่ <laughs> มันหยังพ่อ
เต่า เต่า
เอ้า เต่า
ครับ
เต่าพอดี เต่าน้อย <laughs> เต่าพอดี เต่าน้อย เต่าพอดี เต่าน้อย
เต่าน้อย เต่าน้อย เอ้า มาปานคัดไว้แท้ ปานคัดไว้แต่มันงาม แต่ว่าเดี๋ยวปลาแดกตัวนี้ นี่ปลาแดกตัวนี้ ตัวใหญ่นี่แซ่บ
ค่ะ ได้ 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 ยายกำลังสิทอดปลาพี่น้อง ทอดปลา ไปกินข้าวงายนำกันพี่น้อง อ่ะ แยกมาฝ่ายนี่ ดาราดัง ดาราดัง คนถามหาดีดี
มาลองกระเจิญครับ
เอ้ย คนถามดีดี ยายเป็นตาย้านไปไสแม่ คือบ่เห็นออกช่อง มันบ่ใครได้ซบกันพี่น้อง เพราะว่า
ช่วงคนละ
ช่วงนี้เพิ่นซ้อมคนละเทื่อ เพราะว่าช่วงตลก ช่วงตลก คันช่วงตลกสิแม่ลำเภาก็สิ มันเป็นพักเบรก แม่ลำเภาก็สิกลับนะ
ตามช่องใหญ่ครับ
แม่น เพราะถึงช่วงนี้ก็บ่อยากให้ลาวมาออกช่องเจ้าของปานใด เพราะว่าช่วงนี้ลาวเป็นดาราของช่องใหญ่ เพราะว่าลาวสิไปขึ้นช่องใหญ่พุ้น อันลำเภาก็เลย เพิ่นก็ถามหาก็มีแต่ตอบว่า ใหญ่บ่อยู่นำติ อยู่ อยู่นี่ล่ะ แม่น่ะมื้อใดก็อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ
ซ้อมคนละเทื่อครับ
ซ้อมคนละเทื่อ ช่วงลำเพิ่นก็ มันบ่ยากอะนะพี่น้อง ช่วงลำคือบ่เห็นไปซ้อมนำหมู่ มันบ่ยาก เพราะว่าเขาเจ้าเป็นตัวสแปร์ คือขึ้นเทิงเวทีกะสแปร์ในบทนั่นล่ะ สแปร์ในบท แต่ว่าช่วงนี้หมอลำก็สิซ้อมไปตามบทของหมอลำ ตลกก็สิ เพิ่นก็สิซุบเข้า มันบ่ยากนะพี่น้อง อ่ะ ยืนยันว่า เอ้า ชุดน่ะปานใดสิได้กว่าว่า จักครับ <laughs> แม่โทรไปถามมื้อนั้นเพิ่นนัดวันที่ 1 เด้ โอ้ นัดวันที่ 30 นัดวันที่ 30 วันนี้วันที่ 1 ได้ แม่สิโทรไปถามอีก คันมันได้สิพาไปเอา สิพาไปเอา อ่ะ ไปหาอาบน้ำอาบใน เฮาสิได้ออกไปแล้วจักหน่อยนี่ล่ะ ออกไปหา ได้อาบน้ำอาบในมากินข้าวกินน้ำ ได้ออกไปแล้ว เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็นัด เวลาเก่าเวลาเดิม เวลาเก่าเวลาเดิม เพิ่นนัด 3 โมงเช้า นี่มันก็สิจักหน่อยอีกสักครู่กินข้าวแล้วก็สิได้ไปแล้วพี่น้อง
หุงข้าวก่อนพี่น้อง
โอ้ ทำหน้าที่หุงข้าว มื้อนี้แม่ลำเภาบ่นี่เด้ สิเป็นผู้ถือกล้อง ใครผู้ใดถือกล้องผู้นั้นบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ แม่นแท้เนาะแม่เนาะ แม่น แม่น ปกติอาจารย์ใต้จะเป็นคนถือกล้อง ก็หาใส่แตะหมู่เด้บัดนี้ ซี้แตะหมู่เฮ็ดอันนั้น ซี้แตะหมู่เฮ็ดอันนี้เด้
ทอดปลากรอบ
อ่ะ กลุ่มนั้นอาจารย์น้องตี อาจารย์รอง อาจารย์ลั่น อาจารย์ชาติ พี่น้อง อ่ะ พากันเฮ็ดหยังเนาะ ซ่อมรถ <laughs> หมู่ก็ถามเด้ อาจารย์รองอยู่นี่บ่ อาจารย์ชาติอยู่นี่ นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ซบกัน คันไปพ้อกันจั่งซี้ก็ไปพ้อกันอยู่เวที คันไปเวทีแล้ว แม่ลำเภากะบ่แม่นช่องออฟฟิเชียลเนาะ ก็บ่ถ่าย แต่ว่าคันอยู่บ้านจั่งซี้ก็ มันบ่ได้มาถ่ายกันหยังพี่น้อง เพราะว่าช่วงพักจั่งซี้ อาจารย์น้องตีเพิ่นก็พักผ่อน ถึงเวลาตื่นขึ้นเพิ่นก็จั่งค่อยไป จั่งค่อยไปทำงาน คันพอตื่นขึ้นไปทำงานแล้ว แม่ลำเภาก็ถ่ายลงบ่ได้ เพราะแม่ลำเภาบ่ได้ช่องออฟฟิเชียล ย้านหัวหน้าเพิ่นตำหนิเอา
หุงแล้ว
ฮะ
หุงแล้ว
หุงให้แซ่บเด้อ หุงให้แซ่บ
ใส่ผงชูรสนำอยู่
จ้ะ ใส่ผงชูรสนำ
แซ่บเลย เอาฮู้เรื่องกันไปก่อนเรื่องอันชุดน่ะ
เอา บ่ ผมบ่ฮู้จักว่าซั่น อันถามบักน้อยๆ เดี๋ยวแม่โทรไปถามดอก เดี๋ยวแม่โทรไปถาม เดี๋ยวอีกสัก
ได้ยินเพิ่น ได้สั่งเพิ่นอยู่มื้อนั้น ว่าอันนั่นก็บังอายเนี่ยบังยาวๆ เลย
โอ้ บังยาวๆ โอ้ บังตามคลอง
แม่บังตามคลอง
บังตามคลอง เอาเสียงรถผู้ใดนี่
เสียงรถพยาบาล ปาจีมา
โอ้ ป๊าด ใส่หมวกคาวบอยในจักหน่อยนี่ พี่น้องเอ้ย ใส่หมวกคาวบอยในจักหน่อยนี่ ปะโถ บูดก็บูดเลยเว้ย ตายก็ตายเลยเว้ย
ถามซื้ออยู่บ่ขาย ถามซื้ออยู่บ่ขาย
โอ้
เจ้าขายข่อยซะพี่เป็นนั่นน่ะ
เจ้าบ่คือ ที่บ่คือดอก เราคือแล้ว
ได้ครับ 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 ถ่ายข่อยแน่ ว่าซั่นพี่น้อง
ถ่ายข่อยแน่
ย่านบ่ได้ออกกล้อง
บ่ได้ออกกล้องนำหมู่เที่ยสะดอก ถ่ายข่อยแน่สะดอก
เอา พร้อมหน้าเฮียงตากัน ให้กับข้าวกินเช้านี้นะครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ ที่มอบให้ช่องลำเพาตะลุวันนะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พ่อใหญ่บุญคั่วปลา ให้กับข้าวซอยกันกับเรานะ เราว่าเราสิ
ผมจะเอาผมบางอย่างแล้วที่บอกจะไปดอก
ยัง
ต่อไปแป๊บนึง
ผมอยากจะผมครับ
ให้ไปคั่วปลาก่อนนะครับ ขอบคุณอีพ่อตี อีพ่อจอมนะครับ ได้ปลามานะครับ เฮ็ดกับข้าวถ่าพ่อใหญ่ก่อนนะครับ ยายทอดปลา แต่พ่อใหญ่บุญเราสิผัดกะเพราปลาดุกนะครับ ผมก็หุงข้าวถ่าแล้วนะครับ พี่น้องเอานะครับ เช้านี้ คลิปนี้นะครับ พี่น้อง มันซ่อนที่โตปลานี่แหละนะครับ พี่น้องนะครับ
เดี๋ยวครับ
เขาเจ้าถามหาเจ้าเขาสั่น
เอาครับ
ยายอ่อนถามหา
โอ้ย
ยายอ่อนถามหา เฮ้ย มีหยังน้อยฟังเสียงเป๊ะมาก
เอาแล้วพ่อใหญ่บุญ
เออ พ่อใหญ่บุญเอาแล้ว
โอ้เฮงบ่ได้แล้ว
เออ โอ้โธ่ ผู้ใดน่ะ ฤาษี ฤาขาวดำ <laughs> อาจารย์เปียกครับพี่น้อง มาอยู่นำกันปีนี้ เพิ่นเป็นมือกลองเก่าสาวน้อยนี่ล่ะ
ครับ แม่นนะครับ
สวัสดีครับ หลายคนก็ถามว่า มาแทนจารย์รองบ่ รองก็อยู่นำกันนี่ล่ะ จารย์รองอยู่นำกันนี่ล่ะ เออ นั่นนี่ ยืนยันนอนยันอยู่นะ <laughs> เขาเจ้าถามว่าจารย์รองไปไสคือบ่เห็นว่าซั่น
บ่ค่อยออกกล้องครับ
โอ้ บ่ค่อยออกกล้อง
นำกัน นำกัน
เออ นำกัน นอกอ นอกอนะครับ
สาม สามเลยครับ
เอาสาม สามเลยนะครับพี่น้อง
เพื่อความมัน เพื่อความมัน
เนี่ย เพื่อความมันนะครับพี่น้อง เอ้า ท่านก็จะขออนุญาตพี่น้องเฮาทำกับข้าวกับน้ำกินกันนะครับ ก่อนที่สิไปหน้ามาหลัง โอ้โห คือหมอลำซิ่งแต่ เอามันยังพ่อมันยังคือเฮ็ดจังซั่น
จะไป
เออ เดี๋ยวๆ พูดได้ไหม
เอามาอีกแล้ว ดารา ดาราไป ดาราไป
ปลาไปทอดผมจะไปเก็บไปจากห้องไว้ที่นั่นน่ะ
เออ
แม่น
พูดเลย
กูแล้วของบ้านกูแล้ว
บ่ บ่ ใบกะเพราสิไปเอาให้
เอาเบิ่งค่าคำแอวด้วยนั่น
เจ๊ใจกับเจ๊ป๊อป เจ๊ใจ
เจ๊ป๊อป
ปลาเลี้ยงคือใครวะ
ฮะ
ปลาเลี้ยงคือมีใครวะ
จังหวะ อู้ปอดไข่
อ๋อ ร่อนไข่ไหม
เดี๋ยวใบกะเพราเดี๋ยวไปเอาให้ เดี๋ยวใบกะเพราไปเอาให้ อยู่ไอ้สวนมีอยู่ สวนมีอยู่
บอกมันอยู่มันหลายในบ้านพยาบาลน่ะ
ผู้ใดสิไป
ผมนี่แหละว่าจะเป็นบ่ยิงเขาพร้อมได้
โอ้ เออ เออ ซั่นเจ้าคั่วไว้ได้ ให้แม่ใหญ่มาทอด เจ้าจั่งมาผัด เออ เอาซั่นก็ได้ ได้เจ้าคั่วไว้ เอา ขออนุญาตพี่น้องเฮาเฮ็ดกับข้าวนะครับ กินข้าวกินน้ำก่อนสิได้ไปซ้อม
เที่ยวบัตรได้ไหมนะ ปีพร้อมไปเลย บัตรประชารัฐให้เราเลย
โอ้ มาใส่ โอ้ โอ้ อ่ะ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องนะครับ ที่มีให้ลำเพาตะลุวันพาเพลิน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ โชคหมานลำๆ เรื่อยๆ มื้อนี้วันที่ 1 พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ